ก็เป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดีในสถาบันพระมหากษัตริย์ ปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์ ซึ่งปัจจุบัน การลบหลู่ดูหมิ่นสถาบัน ได้เผยแพร่ ไปทางสื่อโซเชียลมากมาย ทำให้ สถาบัน หมดความเลื่อมใสและศรัทธา ซึ่งถือว่า บุคคลเหล่านั้น ผิดตามกฎหมายรัฐธรรมนูญ เพราะกฎหมายรัฐธรรมนูญ มาตราที่หนึ่งเลย ได้กำหนดไว้ว่า รัฐธรรมนูญของไทย ปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขของชาติ ใครที่ไม่ รักสถาบันก็ถือว่าขัดรัฐธรรมนูญซึ่งเป็นกฎหมายสูงสุดของประเทศ ก็ถือว่าผู้นั้น ไม่รักชาติ ใครตอบได้บ้างว่า กิจกรรมหน้าที่ ที่เราทำ แสดงออก เป็นการแสดงออกที่เราเนี่ยได้รักสถาบันนะ ในอย่าง ง่ายที่สุดที่เราคิดว่าเราทำได้ ตอบให้ฟัง ใครตอบได้บ้าง กิจกรรมที่เราเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ หนึ่ง เมื่อเราได้ยินเพลงสรรเสริญพระบารมี เราก็ยืนตรง แสดงการเคารพ ก็ถือว่าเรา ได้เทิดทูนสถาบันแล้ว การศึกษาพระราชกรณียกิจของทุกๆพระองค์ การทำโครงการพระราชดำริซึ่งมีหลายพันโครงการ ซึ่งในหลวงรัชกาลที่เก้า พระองค์พระองค์ทรง ปฏิบัติพระราชกรณียกิจ สี่พัน กว่าโครงการ หลายๆคน อาจจะรู้จัก ใครรู้จักโครงการพระราชดำริบ้างยกมือ ยกตัวอย่างให้เพื่อนฟังนี้โครงการพระราชดำริ
ครับกับผมพลทหารกฤษกรหอมโน ขออนุญาตตอบครับ โครงการพระราชดำริยกตัวอย่างเช่น โครงการแก้มลิง โครงการช่างหัวมัน ครับ
โครงการเขื่อนต่างๆ โครงการแก้มลิง ทำไมจะต้องมีเพราะพระองค์ท่านทรงห่วงใยอาณาประชาราษฎร์ เหตุที่สร้างเขื่อนเพื่อกักเก็บน้ำไว้ไม่ให้น้ำมันทะลักไปท่วมบ้านเรือนที่อยู่ภายด้านล่างของเขื่อน แล้วก็ได้ใช้ประโยชน์ในหน้าแล้ง น้ำนั้นก็มาใช้ ทั้งการเกษตรทั้งอุปโภคบริโภค โครงการหลายๆอย่าง ทำให้ประชาชนในพื้นที่ ได้มี งานทำได้มีวิถีชีวิตในการประกอบอาชีพ เพราะฉะนั้นขอให้น้องๆทหารใหม่ ช่วยกัน ทำหน้าที่ เป็นคนไทยที่ดีเป็นทหารของพระราชา ปลดออกไปแล้ว ก็ยังยึดมั่น ยึดหลัก ที่จะปกปักรักษาสามสถาบันหลักของชาติ เราทำอะไรไม่ได้มาก แต่เราก็ขอให้เราทำหน้าที่โดยเริ่มจากตัวเรา ทำหน้าที่เป็นพลเมืองที่ดีของชาติ สิ่งใดที่มันก่อให้ความให้เกิดความวุ่นวายของประเทศ เราก็อย่าไปเข้าร่วม ถ้าทุกคน ทำหน้าที่ประชาธิปไตย ถ้าทำได้สมบูรณ์ ก็ใช้หลักประชาธิปไตยในการปกครองประเทศ ซึ่งมันก็มีมาใช้มาตั้งแต่พอศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า มันก็อยู่มาได้ ประเทศไทยก็ไม่ได้ตกเป็นเมืองขึ้นของใคร ก็เพราะระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขก็ปกครองประเทศมาได้